มาลวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดเลขรับวงในนะคะงวดวันที่16พฤษภาคม2565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดเลขรับวงในงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกค่ะเป็นเลข3ามตัวนะคะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะและตัวนี้ค่ะเป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะเลขสองตัวนะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะตัวต่อไปเลยค่ะเลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขลับวงในงวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ